สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์ครับผม วันนี้อยู่ที่ ประทายนะครับผมวันนี้จะส่งงานลูกค้านะครับผมอำเภอคงนะครับผมที่อำเภอคงของเรานะครับ เซตนี้จะเป็นแท้งน้ำขนาดความสูงที่ 4 เมตรนะครับผมจากพื้นดินนะครับถึงฐานถังนะครับแล้วก็จากตัวถังขึ้นไปบนหลังคาเนี่ยอีก2เมตร50นะครับผมก็จะเป็น6เมตร50นะครับ ตัวนี้จะรองรับถังขนาด 3,000 ลิตร 2 ใบนะครับ เซตนี้ ถัง 1,500 ลิตร 2 ใบนะครับผม ตัวนี้ถังคู่แล้วก็หลังคาก็จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับงานสวยๆให้ลูกค้าเลยนะครับ ตัวนี้โครงสร้างเป็นแป๊บน้ำกัลวาไนซ์นะครับผมเป็น hot dip galvanize นะครับผมเป็นกัลวาไนซ์ผสมเข้าไปในเนื้อของเหล็กเลยนะครับผม ดีกว่า แข็งแรงกว่ากัลวาไนซ์ ชุบนะครับผมทั่วๆไปนะครับงานเป็นเหล็กกลมทั้งหมดนะครับผมของเราใช้เป็นเหล็กกลม นะครับงานเก็บงานให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย นะครับแข็งแรงสวยงาม <coughs> นะครับ ตัวนี้ก็มีบันไดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับข้างบนนะครับ แผงโซลาร์เซลล์อันนี้เป็นขนาด 750 วัตต์ 3 แผงนะครับผมพร้อมลูกลอยนะครับมีธงชาติของลูกค้าด้วยนะครับ เป็นงานโคกหนองนานะครับผมงานสวยๆงาน ดีๆนะครับผม เสร็จนี้เดี๋ยวผมพาเดินไปดูอันนี้เราสูบน้ำใช้ submerse ครับสูบน้ำจากคลองนู่นนะครับผมตัว submerse ก็จะดันน้ำจาก ระยะคลองเข้ามานะครับ ประมาณ80 เมตรได้ครับผมที่วัดระยะ ผมพาเดินเข้าไปดูนิดนึงดูโคกหนองนาของลูกค้าครับ ตัว submerse เราทำเป็นแพนะครับสวยให้ลูกค้าอันนี้ของลูกค้าเขา เน้น เป็นพิเศษนะครับอยากให้มันสวยๆดูดีครับผม แล้วก็อันนี้ก็ลูกค้าก็จะเพิ่มต้นทุนมาหน่อยนึงนะครับก็เราก็ทำให้ได้นะครับ งานสวยๆเลยนะ เป็นโคกหนองนาติดถนนใหญ่นะครับผมรถวิ่งผ่านนะครับ ถ้าเกิดได้ปลูกต้นไม้อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกนี้ก็จะดู สวยงามแข็งสวยงามแน่นอนครับเป็นแหล่ง ท่องเที่ยวได้เลยนะ ครับเนี่ยโคกหนองนาสวยๆเลย ครับ ตอนนี้เราทำทุ่นแพะให้สวยๆเลยนะครับตรงนี้ นี่ครับผม โคกหนองนาสวยๆแข็งแรง แพทุ่นสวยเลยนะครับลอย สวยงามเลยนะครับสมมติจะอยู่ข้างในนะครับผม จะอยู่เข้าไปในจะเป็นถังนะครับตัวนั้นก็จะมีผ้าแยงเคลือบกันฝุ่นกันผงเข้าไปใน submerse นะครับแล้วก็จะมีตัวเช็ควาล์วนะครับทำให้เรียบร้อยครับผม จะเดินหน้างาน เนี่ยก็จะเดินท่อขึ้นมา ก็จะวิ่งขึ้นไปนู่นนะครับผมหา ตัวแท้งน้ำนะครับ แท้งน้ำสวยๆเลยครับผม มีแอร์แวร์ด้วยนะครับลูกค้าใส่แอร์แวร์ด้วย ท่านใดสนใจนะครับผมงานแท้งน้ำ สวยๆนะครับผมก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ ที่เบอร์ 0922648862 นะครับผมขอบคุณครับ